ตามกันต่อครับคุณผู้ชมหลังจากที่ทางการไทยส่งชาวอุยกูร์กลับไปที่ประเทศจีนไปถึงประเทศจีนตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ปรากฏว่านานาชาติแล้วก็องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนก็ออกมาประณามทางการไทยครับคุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็ออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงหลังจากที่ทางการไทย
Those successes can continue, and
ส่งตัวชาวอุยกูร์อย่างน้อย 40 คนกลับประเทศจีน
we're going to look for opportunities to expand upon those programs.
พร้อมเรียกร้องให้ทางการจีนอนุญาตให้มีการตรวจสอบความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์ที่ส่งกลับไปประเทศตั้งแต่เมื่อวานนี้
We had conversations.
ขณะที่ รองนายกฝ่ายความ
I felt there were strong first steps.
มั่นคงคุณภูมิธรรม
We have expectations we made.
ยืนยันบอ กว่า จีนมีสิทธิ์ที่จะขอตัวชาวอุยกูร์กลับไปประเทศและรัฐบาลไทยได้ชี้แจงแล้วว่าทำตามกฎหมายคำนึงถึงหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศครับ
ช่วงแรก 15 วันหรือเดือนหนึ่งเนี่ยทางรัฐมนตรียุติธรรมกับทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็จะไปเฝ้าดูในรายละเอียดนะครับแล้วก็ยังจะให้สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งเนี่ยติดตามดูเป็นระยะระยะนะครับแล้วจริงๆเราก็ได้คุยกับ ทางตะวันตกทาง สหรัฐอเมริกาหรือทางทูตในประเทศต่างๆไว้แล้วว่าเรามีภาวะอยู่แค่นี้กักไว้เราก็ผิดกฎหมายเรื่องซ้อมทรมานเหมือนกัน
ขณะที่พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผบ.ตร.ซึ่งก็เดินทางไปที่มณฑลซินเจียงด้วยเปิดเผยกับดิฉันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะว่าตอนนี้ท่านกำลังเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของชาวอุยกูร์ที่ส่งกลับไปโดยท่านยืนยันค่ะว่าไม่มีการบังคับแต่อย่างใดทั้งหมดเนี่ยได้มีการลงนามในหนังสือสมัครใจขอกลับบ้านทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามหลักสากลส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทางการจีนกับไทยนั้นร่วมกันจัดฉากไม่จริงค่ะท่านบอกว่าการที่พูดแบบนี้มันอาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้
ผมคิดว่าจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์นะครับ เรื่องนี้ผมอยู่ที่นี่มีสักขีพยานหลายคนนะครับ
ค่ะ
ทั้งเลขาสมชทั้งท่านอุปทูตและก็ทางผู้ใหญ่ทางฝั่งจีนเองเนี่ย นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จินตนาการกันไปเองครับ
ค่ะ
ขณะที่วันนี้สส กัณวีครับเอาจดหมายของชาวอุยกูร์3ฉบับครับที่เขียนถึง UNHCR เมื่อกลางปีที่แล้วขอความช่วยเหลือไม่อยากถูกส่งกลับประเทศจีนแล้วก็เอามาเปิดเผยครับบอกว่าในจดหมายที่ส่งถึง UNHCR เนี่ยแต่ไม่ถึงครับถูกสตม.เก็บไว้และยังพบข้อมูลบอกว่าชาวอุยกูร์เนี่ยจะมีการอดอาหารประท้วงด้วยจึงค่อนข้างชัดเจนบอกว่าอย่าส่งกลับประเทศจีนเพราะหากถูกส่งไปชีวิตเนี่ยก็เหมือนกับการถูกขังถูกทรมานและอาจตายได้แล้วมีฉบับที่2เป็นการยืนยันบอกว่าขอไปตุรกีไม่ไปจีนส่วนฉบับที่3ขอความช่วยเหลือจากประชาคมโลกซึ่งตรงนี้แหละครับคุณกนวีก็เลยเอามาเปิดเผยแล้วบอกว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะ ชี้แจงกับสังคมไม่ใช่บิดเบือนข้อเท็จจริงแบบนี้ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะทางรัฐบาลโดยคุณภูมิธรรมเนี่ยก็นำภาพออกมาให้ดูแล้วนะว่าตอนที่เขากลับไปถึงจีนเนี่ยเขาก็ดีใจนะได้เจอครอบครัวได้มีการสวมกอดกันค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่ทางสหรัฐเนี่ยมาประณามไทยแบบนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตรวจสอบแล้วค่ะว่าทำอะไรได้บ้างอุยกูร์เข้าประเทศมาแบบผิดกฎหมายแล้วก็ติดคุกอยู่ที่ไทย11ปีแล้วลงโทษนานแล้วก็ยังไม่เคยมีประเทศที่3มาขอรับตัวก็เลยคุณผู้ชมพอทางการจีนเขายืนยันว่าคนเหล่านี้เป็นพลเมืองของเขาซึ่งเราเองก็ต้องส่งกลับไปเพราะว่าทางการจีนต้องการที่จะนำตัวทั้งหมดกลับไปยังประเทศจีนนะคะโดยนายกยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายแล้วก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนทางการจีนยืนยันนะคะว่ากลับไปเนี่ยก็จะไม่ถูกดำเนินคดีให้กลับไปอยู่กับครอบครัวและก็สังคมได้ได้กลับไปสู่อ้อมอกอ้อมกอดของครอบครัวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากกว่าค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ